หน้างานที่เสลภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นการดีดเปลี่ยนเสานะครับ16ต้นนะครับ ก็สำหรับเสาใหม่นะครับ3.50 เมตร หน้า6 ครึ่งนะครับ ก็หลังนี้ก็พร้อมรีโนเวทนะครับผม ก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมดึงขึ้นนะครับผม ก็วันนี้มัน ช้าเจาะพื้นนะครับผม พื้นนานะครับ ก็จะถอดบันไดออกนะครับผม แล้วก็จะดึงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราตามชมไปด้วยนะครับผม ก็ กำลังจะเสร็จนะครับ ก็เทฐานนะครับผมแล้วก็ รอปลดเครื่องมือตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็9 โมงนะครับผม ก็ทีมงานก็กำลังเร่งเทปูนครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับผมก็จะไปต่อขอนแก่นนะครับ ก็ งานคิวเยอะนะครับคิวเต็มนะครับ ก็แน่นหนานะครับผมงานปีนี้นะครับผมก็ถือว่ามาดีมากครับ สำหรับ การตอบรับกับงานดีดบ้านนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ทีมงานไหน อยู่ได้ก็อยู่ได้นะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผมเรื่องงานนะครับ ช่างมันเยอะแล้วครับทุกวันนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเรียกทีมงานไหนนะครับผม มันก็ไปว่าลูกค้าไม่ได้นะครับ ก็สำหรับหลังนี้นะผมก็เป็นงาน ดีดขึ้นรีโนเวทเหมือนเดิมนะครับ ดีดขึ้นเปลี่ยนเสา3.50 เมตร หน้า6 ครึ่งนะครับ ก็พร้อมรีโนเวทนะครับ ก็หลังนี้รีโนเวท พร้อมทุกอย่างครับทั้งชั้นล่างชั้นบนครับ500,000นะครับ ก็ สวยงามนะครับเหมือนเป็นหลังใหม่เลยนะครับผมในแบบนะครับ ก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมตอน รีโนเวทนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ ลงใน YouTube ให้ดูนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม ก็จัดเสานะครับเหลือแค่ต้นกลาง4ต้นนะครับ โอ้เป็นการเสร็จนะครับ ก็ทีมงานก็กำลังเร่งมือนะครับผมเทปูนนะครับ ก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับผม0930631167นะครับ รับงานทั่วไทยนะผมจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับ เป็นเมมนะครับผม จะเป็นกำแพงนะครับซุ้มประตูนะครับผมก็สามารถดีย้ายได้หมดนะครับ ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ก็สามารถดีย้ายได้หมดนะ ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมถ่ายตอนเก็บอุปกรณ์ให้ดูอีกครั้งนึงนะครับเก็บอุปกรณ์เสร็จนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับผมก็คลิปจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาถ่ายนะครับผมก็จะถ่ายเวลาที่พักงานนะครับให้ อัปเดตให้ดูไปเรื่อยนะครับผม บางครั้งก็จะไม่ได้ถ่ายตอนทำงานนะครับก็จะถ่ายตอนพักนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมตอนเก็บของเสร็จนะครับ